จิสาดุดี
เบ ทา
มหาราชู
รุตูซามไตตาตู
มหาราชา
ซาตาตูเวทารุตูตาตูเว ทารุตู
โอ้น่ารักชาติมากเดี๋ยวร้องผิดหมดทุกคำเลยทำไมขอ
ตีตาโอชมตังเขาที่ดี
ผู้บุญ บารมีจะกี่เกิด
บทซา
องค์สมเด็จ
เจ้า
พระเจ้าอยู่หัว
ไว้
มหาราชา
ตา
ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุด
นี่
ี อา
ก่อน
องค์พระสยมบรมราชันกวัลลาเป็นบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้องข้าพระวันจุลีสาธุด
ตี ตูเวี
มหา
อาลูตี
สาธุดี มหารา
ตีโต
สาธุดี
เว
มหา
อาลูตัว
พอเหอะ